มีคน มาถามว่า เวลา เราทำบุญ แล้วเราอุทิศบุญ กุศลไป หรือบอกให้คน อนุโมทนาบุญกับเรา บุญจะหายไปจากเราหรือเปล่า ก็ขอตอบว่า ขอให้เราเข้าใจ บุญนี้ ถ้าเราบอกบุญคนอื่น ให้อนุโมทนา ในการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี บุญนั้น ก็จะเพิ่มขึ้น กับเรามากขึ้น และการที่ เราบอกบุญ หรืออุทิศบุญ ให้แก่ คนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง ของเราทั้งหลาย เปรียบประดุจว่า เรามีเทียน อยู่ในกำมือหนึ่งแท่ง แล้วเราก็จุดเทียนนั้น ให้เกิดแสงสว่าง ถ้ามีคนอื่นนั้น มาขอจุดไฟจากเรา ยิ่งจุดมากเท่าไหร่ ความสว่าง มันก็ย่อมเกิดขึ้นมากเท่านั้น ถามว่า เทียนที่อยู่ในมือของเรานั้น แสงสว่าง จะลดน้อยถอยลงไปหรือเปล่า แสงสว่าง เทียนของเรานั้น ก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้ว การแผ่กุศลผลบุญ หรือการบอกบุญ ให้คนอื่นนั้น อนุโมทนาใหม่ เรียกว่า จิตของเราเป็นเมตตา จิตของเรานั้น เป็นกุศล เพราะถ้าจิตของเรานั้น ไม่มีเมตตา ไม่มีกุศลแล้ว เราก็จะเป็นคนขี้ตระหนี่ เมื่อเราเป็นคนขี้ตระหนี่ เราก็จะไม่มีบริวาร อุปมาอุปไมยว่า ถ้าเราจุดเทียนของเรา หนึ่งแท่ง แล้วเราไม่ให้คนอื่นมาจุดต่อ ถามว่าความสว่างไสวนั้น มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้ามีคนอื่นนั้น มาจุดเทียนต่อจากเรา ความสว่างไสว มันก็มีมากมายมหาศาล ยิ่งเราอุทิศบุญแผ่ไปให้ไพศาล ไม่เลือกที่รักมักที่ชังเราไซ เราก็จะได้ บุญกลับมา สมมุติว่า เราได้บุญหนึ่ง พอเราแผ่บุญกุศลไป หรือบอกให้คนอื่นอนุโมทนานั้น เราอาจจะได้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ได้ เพราะบุญมันเป็นพลังงานพิเศษ ยิ่งเราบอกเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้มากเท่านั้น เราอย่าไปห่วงบุญ เพราะบุญยิ่งบอก หรือยิ่งให้ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี ไม่ต้องกลัวว่าบุญนั้นจะหมดไป เพราะบุญไม่มีวันหมดจากตัวเราอย่างแน่นอน